คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยครับ จะมาทำไมตอนนี้ นี่อาจจะเป็นเสียงในใจของใครหลายคนที่อาจจะเผลอพลั้งหมดตัวหมด Primogem หมดทั้งเม็ดสีรุ้งกับตู้กาชาในอดีตหรือปัจจุบันแต่ดันตัวใหม่ที่อยากได้ดันมาครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากช่องตำรากอริล่าในคลิปนี้ผมจะรวม10ความเชื่อกดยังไงให้ปัง ไม่ใช่พัง แต่ปังเมื่อเหตุการณ์ปัจจุบันมันไม่เต็มใจยางก็ไม่ออกพ่นไม้ก็ไม่ติดลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกแล้วกูเยาตามที่ในเติมนัก นี่คือเสียงสะท้อนของคนใต้คนหนึ่งที่หมดตัวกับกาชารอบที่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีงบประมาณ ไม่อยากพึ่งพาความเชื่องมงาย อยากจะเติมใหญ่เติมเล็กเติมน้อยผมแนะนำที่ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น อันดับแรกเลยนะครับ ข้อมูลที่ผมจะพูดในคลิปนี้เกือบ 100% มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเอาเอง แต่มันเป็นข้อมูลที่ผมไปเอามาสรุปมาพูดเน้นอรรถรสให้ฟัง โดยวิธีการเข้าไปที่ Google search หาคำว่าความเชื่อกดกาชา จะปรากฏเว็บไซต์ข้อมูลมาให้เราอ่านเยอะแยะไปหมด ซึ่งผมคัดมา 9 ข้อและเป็น 9 ข้อ ที่ส่วนใหญ่แล้วทำได้ง่ายสามารถทำได้ภายในห้อง เพียงแค่เรามีแท็บเล็ตหรือมือถือที่ใส่เกม Genshin เอาไว้เพียงแค่เครื่องเดียวก็สามารถทำได้ แต่อาจจะมีบางข้อที่อาจจำเป็นต้องขยับเขยื้อนตัวสักหน่อย อย่างไรก็ตามนะครับทั้ง 10 ข้อที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้มันเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งเราขอเริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 ครับ ตัวเลขมงคล ศาสตร์แห่งตัวเลขผมเชื่อว่าใครหลายคนคงจะเคยได้ยินเบอร์มือถือมงคล หรือการทำนายทายทักตามตัวเลข 13 หลักของบัตรประชาชน แล้วทำไมเราจะเอาความเชื่อเหล่านี้มาปรับใช้กับการกดกาชาไม่ได้ล่ะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ผมกรองมาดูแล้ววิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ กดกาชาในจังหวะที่นาฬิกามันเป็นเลขตอง ยกตัวอย่างเช่น 11 นาฬิกา 11 นาทีหรือจังหวะที่ตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกามันเรียงกันสวยๆยกตัวอย่างเช่น 12 นาฬิกา34 นาทีแม้กระทั่งเวลามงคลที่บ้านเราใช้กันบ่อยยกตัวอย่างเช่น 9 นาฬิกา 9 นาทีการกดกาชาในช่วงระยะเวลาที่ผมยกตัวอย่างมานี้ มันอาจจะทำให้มือของคุณชุบไปด้วยทองคำกด 10 ทีปุ๊บออกทอง กด 10 ทีปุ๊บออกทองก็เป็นไปได้เช่นกันครับ แต่จากข้อมูลที่ผมหามาตัวเลขมงคลมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเวลาอย่างเดียว ถ้าเกิดเป็นเกมที่มีการสร้างห้องแล้วสามารถตั้งชื่อห้องได้ เราอาจจะตั้งชื่อห้องแล้วเรียงตัวเลขเป็นตองเจ็ดแต่ Genshin ไม่ใช่ครับ Genshin ไม่มีการสร้างห้อง ตัวเลขมงคลรูปแบบเวลาเลยค่อนข้างจะเหมาะสม ซึ่งในข้อมูลที่หามาเขาใช้เวลาจริง แต่ Genshin มันสามารถปรับเวลาในเกมได้ ตรงจุดนี้แล้วแต่การพิจารณาของเราเลยนะครับ ข้อที่ 2 มาปั๊บกดปุ๊บจากข้อมูลที่หามามันเป็นความเชื่อที่เชื่อกันว่า ตู้กาชาที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเอาแบบเข้ามาวันแรกเลย หรือวินาทีแรกเลย ตัวละคร limited ในตู้มันยังมีอยู่เยอะ โอกาสที่เราจะสุ่มไปแล้วได้สมดังใจ มันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเช่นกันครับ ข้อที่ 3 ไม่ใช้นิ้วเดิม เมื่อนิ้วชี้ที่เราใช้อยู่ทุกวัน วันนี้มันดันเป็นกาลากินีกดไป 10 ครั้งได้ 4 ดาวเพียงแค่ตัวเดียว งั้นก็ลองเปลี่ยนมาเป็นนิ้วชี้อีกข้างหนึ่งสิหรืออาจจะลองใช้นิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วโป้งลองกดดู advance ขึ้นมาอีกนิดก็ลองใช้นิ้วเท้ากดดู นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เฮ้ยทำง่ายดีว่ะแต่มันจะได้ผลหรือเปล่าก็ต้องลองทำดูกันนะครับ ข้อที่ 4 พลังเสียง เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำได้ง่าย แต่อาจจะหนวกหูคนรอบข้างสักหน่อย ในช่วงจังหวะที่เราจะกดกาชาคุณปล่อยสุดเสียงเลยครับ
ท่านพ่อมาหาลูกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นการเรียกชื่อเรียกชื่อเล่นหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ขอแค่สิ่งนั้นมันหมายถึงสิ่งที่เราอยากได้ในตู้นั้นน้ำเสียงที่ปล่อยออกไปมันอาจจะไปกระตุกให้สิ่งที่เราอยากได้มันมาหาเราก็เป็นไปได้ครับ แต่การจะไปเรียกหาไรเดนโชกุนในตู้ท่านพ่อ ลักษณะแบบนี้ตะโกนให้เสียงแหบยังไงผมว่ามันก็ไม่มีสิทธิ์ออกครับ ข้อที่ 5 สื่อกลาง สื่อกลางเป็นอีกหนึ่งคำที่มีความหมายในตัว อารมณ์ประมาณเตรียมบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ เพื่อดึงดูดสิ่งที่อยากได้เข้ามา วิธีการนั้นมีมากมาย แต่ผมจะขอยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น การตั้งรูปโปรไฟล์หรือรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตั้งเป็นรูปสิ่งที่เราอยากได้ในตู้นั้น หรือจะเป็นการปริ้นรูปออกมา แล้วเอาอุปกรณ์ที่เราเล่น Genshin วางบนรูปนั้น หลังจากนั้นก็กดกาชาไม่แน่ครับว่าเราอาจจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ก็เป็นไปได้เช่นกันครับ เฮ้ยข้อห้านี้ฟังฟังไปมันก็คล้ายกฎแรงดึงดูดเหมือนกันเนาะข้อที่ 6 บูชายัญ เมื่อชีวิตต้องแลกชีวิตอยากได้สิ่งที่เหนือกว่าก็ต้องใช้ดวงวิญญาณแลกออกมา นี่คือคำกล่าวสั้นๆของวิธีการบูชายัญ เป็นหนึ่งในวิธีการของคนใจแข็งที่เห็นตัวละครที่รักดับไปต่อหน้าต่อตา จะให้ดับไปจำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธา แต่ผมขอยอมรับครับว่าคนทำคลิปใจไม่แข็งพอ เลยจะขอกล่าวจบข้อที่ 6 ไปสู่ข้อที่ 7 เลยครับ ข้อที่ 7 ยืม จากประวัติการกดกาชาของตัวเองมันคือหลุดตรงเกือบทุกรอบ หลุดตรงไม่พอหลุดตรงแถมยังลึกด้วย ลึกขนาดไหนคือเกือบการันตี 90 โร เมื่อด้านการกดกาชาดวงมันไม่เอื้ออำนวย เราก็ลองยืมมือคนอื่นมากดดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือแฟนรวมไปถึงพนักงานร้านสะดวกซื้อ มือของพวกเขาไม่แน่นะครับ พวกเขาเองอาจจะมีดวงที่เอื้ออำนวยด้านการกดกาชา กดแค่ 10 โรอาจจะออก 2 ทอง 3 ทอง 4 ทองก็เป็นไปได้เช่นกันครับ ข้อที่ 8 สถานที่ สถานที่ที่คุณคิดว่าจุดตรงนั้นมีความเป็นสิริมงคล ไม่ว่าสถานที่นั้นจะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง หรือแม้แต่ในเกม ลองพาตัวคุณหรือตัวละครที่อยู่ในเกมไปอยู่ตรงจุดนั้น ไม่แน่ครับว่าการกดกาชาณตรงนั้น อาจจะออกดีเกินไป ก็เป็นไปได้ครับ ข้อที่ 9 บนบานนับเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราคุ้นเคยกันดี การบนบานมักจะมาพร้อมกับข้อแลกเปลี่ยน เมื่อสุขสมหวังดังที่บนเอาไว้ ก็อย่าลืมทำตามข้อแลกเปลี่ยนหรือที่เราเรียกกันว่าการแก้บนกันด้วยนะครับ ข้อที่ 10 ส่งท้ายสำหรับข้อที่ 10 นี้มันเกิดจากประสบการณ์ของคนทำคลิปโดยตรง ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมตั้งใจอีกอย่างหนึ่งแต่มันไปได้อีกอย่างหนึ่งคือตัวผมเองนะมียุนจิน C5 อยากจะเปิดหายุนจิน C6 แล้วตู้ของน้องชิโอริยุนจินเขาเป็น banner 4ดาวของตู้น้องพอดี การกดหายุนจิน C6 ผมกลับได้น้องชิโอริ C2 เฮ้ย แล้วมันเชื่อมโยงกับความเชื่อยังไง เราลองสังเกตวันเวลาประวัติการกดน้องชิโอริ C1 และ C2 ผมดูครับ ข้อแรกเลยมันเป็นช่วงใกล้จะสิ้นเดือน ข้อที่ 2 ผมกดใกล้ช่วงเวลาจะสิ้นวัน ข้อที่ 3 ผมกดใกล้อีก 1-2 วัน ตู้น้องจะออกไป ด้วยข้อสังเกตที่ผมตั้ง 3 อย่างนี้ ผมเลยให้ข้อนี้ข้อที่ 10 นี้มีชื่อหัวข้อว่าส่งท้ายครับ อย่างไรก็ตามครับทั้ง 10 ข้อที่ทางช่องนำเสนอมา มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ บังเอิญว่าเขาไปทำแล้วมันได้ผลเลยส่งต่อข้อมูลกันมา บังเอิญวันที่บังเอิญได้มากดกาชาได้ดีมา เป็นช่วงที่สถานการณ์รอบข้างวันเวลามันสามารถเชื่อมโยงกันได้ท้ายที่สุดแล้วอย่างไรก็ตามขอย้ำอีกครั้งทั้ง 10 ข้อนี้มันเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งทางช่องของเราขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ มีแต่ความโชคดีในการกดกาชาทุกๆครั้งเลยครับ ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป อธิบายแบบงงๆงวยๆไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ จะแชร์ประสบการณ์จะเพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมผมขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ